สบายดีท่านผู้ชม ตอนนี้ข้าเจ้ามายืนอยู่เนาะ วัดเนาะ ข้าเจ้าเคย คันเนาะ เดินทางไปมาตรงเนาะ ก็ถือว่าปฏิบัติตามฮีตคองประเพณีเนาะ ไปให้มาลา มาให้ครบ ถือว่าพระธาตุ พระมหาพระธาตุแก่นนคร ถือว่าเป็นอันนั้นพระธาตุวัดหนองแวงเนาะ เป็นพระธาตุที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดเนาะ อยู่ในจังหวัดขอนแก่นเฮานี่แหละ ถือว่ามีชาวพุทธศาสนิกชน โอ้ย เดินทางไปมาก็มานมัสการเนาะ นมัสการ กราบไหว้บูชา บ่ได้ขาดสายเนาะ ข้าเจ้าสินับเด้อ ซั่น สอง สาม สี่ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้าชั้นเด้อท่านผู้ชมเด้อ ถือว่าพระธาตุเพิ่นมีเก้าชั้นเนาะ เก้าชั้นเป็นบ่อนเนาะ เป็นบ่อนอัน เพิ่นว่าเป็นบ่อนอันนั่งธรรมเนาะ เก้าชั้นหั่นน่ะ หลังจากชั้นที่ 10 ที่หยังขึ้นไปค่อยแม่นพระธาตุเนาะ จอมพระธาตุถือว่าเป็นอันสิ่งอันเนาะ สถิตของแดนหนึ่งของพระพุทธ พระบาทสมเด็จเนาะ องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าเนาะ อาจจะแม่นเส้นผม อาจจะแม่นเนาะ อันนั้นน่ะ กระดูกเพิ่นนี่หยังหั่นน่ะ เพิ่นต้องเอาไปสถิตไว้อยู่พุ้นแหละ อยู่ธาตุเนาะ อยู่ธาตุอยู่จอมใดนั้น ข้าเจ้าก็แม่นบ่ฮู้เนาะ อันน่ะ อันนี้แหละที่ค่อยว่าเอกลักษณ์ของอันคำว่าพุทธศาสนาเนาะ ละแม่นว่าเมื่อเฮ็ดพระธาตุแล้ว พระธาตุนี่เพื่อเป็นอันเก็บเนาะ อาจจะเป็นอัฐิอันใดอันหนึ่งขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าเนาะ ที่ว่าเพิ่นได้แจกยายกันมาเนาะ ให้แต่ละบ่อนละบ่อนละบ่อนเนาะ เนาะ ส่วนหลายก็แม่นเส้นผมเด้อ หรือว่านะ เพราะเส้นผมของพระพุทธ เจ้าเนี่ยเพิ่น เพราะเนาะ เพิ่นก็ต้องแถเด้เนาะ แถเพิ่นก็เก็บไว้ เก็บไว้ เก็บไว้เด้เนาะ อันนี้เป็นเอกลักษณ์หนึ่งที่ว่า อันน่ะ มนุษย์คนเฮามันก็เวลาบวช บวชแล้วก็ตาม แถก็ตาม มันก็ต้องได้แถตลอด เพราะว่ามันป่ง บ่เป็นเส้นผมก็เป็นเส้นคิ้วเส้นหยังไปหั้นแหละเนาะ เพิ่นก็เอิ้นว่าเส้นผม เพิ่นก็ว่ามันจำนวนหลายก็สามารถ อันนั้นน่ะ แจกจ่ายกันได้ทั่วโลกก็ว่าแม่นล่ะ บ่อนใดมีวัดเนาะ บ่อนใดมีวัด อันพุทธศาสนาเนาะ ก็ต้องมีอันที่ว่า อันน่ะ สถิต อันน่ะ อัฐิของเพิ่นไว้เนาะ อัฐิก็เนาะ อัฐิก็แม่นว่าเพิ่นว่า อันน่ะ ฝุ่นกระดูกเพิ่นหั้นล่ะ แต่ว่าอันนั้นมันก็สิยาก แต่ว่าเส้นผมนี่มันมีหลายเนาะ เพิ่นเก็บไว้ เก็บไว้ เก็บไว้เด้ อันนั้น อันนี้เบิ่ง อันนี้เขาเจ้าก็ อัน ถือว่าเล่าให้ฟัง อาจจะถืกบ่ถืกก็แล้วแต่ท่านวิจารณญาณในการรับชมรับฟังเด้อ ท่านผู้ชมเด้อ นี่ แล้วเพิ่นจะทั้งข้าง เพิ่นจะประดับด้วยมีช้างเนาะ หุ่นช้างจำลองเนาะ ช้างจำลอง นี่ อันนี้พระพุทธเมตตามหามงคล เมตตาธรรมค้ำจุนโลกเนาะ นี่เพิ่นเอิ้นว่าพระมหาธาตุแก่นนคร พระมหามงคลเนาะ มหามงคล อัน พระบรมเกียรติของศิริราชสมบัติครบรอบ 50 ปี ข้าพเจ้าเว้าบ่ถูกขอโทษขออภัยเด้อ วันที่ 26 กรกฎาคม 2539 เนาะ เนาะ มันบ่ 9 กับ 8 เนาะ เอาสูง ไป ไป นี่ แดดแด้ อันนี้ยามเช้า ยามเช้าก็บ่เช้าปานใด ประมาณ 10 โมงนี่แหละ ก็เลยแดดกล้าขึ้น เพราะมื้อนี้ฝน เพิ่นก็อุตุนิยม เพิ่นก็ว่าฝนสิตก แต่ว่าอยู่ขอนแก่นเฮายังบ่ตกเทื่อ แต่ว่าครึ้มฟ้าครึ้มฝนคือสิตกนี่แหละ สม แต่ว่ามันบ่ตกเทื่อเนาะ อาจจะตกอยู่เนาะ ทิว เนาะ พาท่านผู้ชมย่างเลาะไปเบิ่งเนาะ ทัศนียภาพ ศิลปะเนาะ หัตถกรรม ก็คือสถาปัตยกรรมของเนาะ เหล่าพุทธศาสนิกชน ก็คือชาวพุทธ อันนะ ชาวพุทธ ที่ว่าแต่ละบ่อนแต่ละที่เพิ่นได้ออกแบบเนาะ ออกแบบเนาะ ให้มันเนาะ อาจจะมีอันเอกลักษณ์ของตัวเองเนาะ แต่ว่าส่วนหลายก็แม่นคล้ายๆ กันล่ะเนาะ เพราะว่าอันลวดลายเนาะ ศิลปกรรมต่างๆ ของพุทธศาสนามันก็อันที่ว่าอันเดียวกันหั่นแหละ เพียงแต่ว่าเพิ่นก็มีอันลวดลาย วางลวดลายศิลปะหัตถกรรมต่างๆ แตกต่างกันไปเนาะ เช่น อันพญานาคเนาะ พญานาคนี่ของธรรมดา พญานาคนี่ก็ถือว่าเป็นองครักษ์ อันองครักษ์ที่สำคัญที่สุดขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนาะ ฉะนั้นจึงค่อยอยู่วัดของพุทธ ทุกๆ วัดก็ต้องมีพญานาคเนาะ ก็คันบ่มีพญานาคก็มีหัวเศียรของพญานาคเนาะ ถือว่าเป็นผู้ดูแลปกปักรักษา อันองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อันนั้นนะ ต่อมาก็เป็นรูปกีบบัวเนาะ รูปกีบบัวก็เป็นสัญลักษณ์อันหนึ่งเนาะ เพราะว่าพระพุทธเจ้าหั่น เพิ่นเกิดมาหั่น เพิ่นเกิดมาเพิ่นย่างได้เจ็ดก้าวเลยหั่นนะ ย่างเจ็ดก้าวหั่น โดยมีอันดอกบัวหั่นฮองฮับ เจ็ดดอกบัวฮองฮับเพิ่นเนาะ แล้วเพิ่นกันก็ย่างได้เลยหั่นนะ เพิ่นก็ย่างได้เลย บ่ต้องคลานเนาะ แล้วก็เพิ่นก็มีอันเนาะ อันนั้นมีฟันเนาะ เต็ม 32 เล่มเนาะ อันนี้มันเป็นอันเอกลักษณ์อันหนึ่ง หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อันหนึ่งของอันพระเจ้าสิทธัตถะที่เพิ่นเกิดมาเนาะ อันนี้เป็นเนาะ อันให้บรรดาท่านเชื่อหรือบ่เชื่อก็แล้วแต่วิจารณญาณในการรับฟังรับชมเอาเนาะ เจ้าก็สิย่างเท่านี้แหละท่านผู้ชม มันฮ้อน ຍ່າງກັບໄປ ວ່າອັນນີ້ເປັນສັນຍະລັກເນາະ ພະຍານາກເຈັດສຽນເນາະ ຄືວ່າເປັນອົງຄະລັກເອກ ເປັນອົງຄະລັກເອກຂອງອົງສົມເດັດສຳມາສຳພຸດທະເຈົ້າເນາະ ນີ້ນະ. ນີ້ ຍ່າງ ເຂົາເຈົ້າກໍຊິຫາຍ່າງ ສະນັ້ນຈຶ່ງຄ່ອຍວ່າຢູ່ໃນວັດ ແຕ່ລະວັດຂອງພຸດທະສາສະໜາເນາະ ຕ້ອງມີພະຍານາກເນາະ ຊຶ່ງຄືເຂົາເຈົ້າເວົ້າຫັ້ນແຫຼະ ພະຍານາກນີ້ເພິ່ນເປັນ ເລີ່ມແຕ່ພະພຸດທະເຈົ້າເພິ່ນບວດເນາະ ເພິ່ນອອກບວດ ຕໍ່ມາກໍມີພະຍານາກນີ້ເຫຼື້ອມໃສສັດທາທີ່ສຸດຕໍ່ພະເຈົ້າສິດທັດຖະ ທີ່ວ່າເລີ່ມກຳລັງອອກບວດ ຕອນນັ້ນຍັງບໍ່ໄດ້ຕັດສະຮູ້ເທື່ອໃດເນາະ ຈຶ່ງຄ່ອຍວ່າມີມານ ມີມານຫຼາຍໆ ມານມາຢາກຫວັງທຳລາຍເພິ່ນເນາະ ທຳລາຍພະພຸດທະເຈົ້ານີ້ແຫຼະ ກໍເລີຍວ່າແມ່ນພະຍານາກເພິ່ນໄດ້ເປັນອົງທີ່ວ່າມາປົກປັກຮັກສາເນາະ ໃຫ້ແກ່ພະເຈົ້າສິດທັດຖະທີ່ເພິ່ນກຳລັງນັ່ງທຳເພື່ອໃຫ້ເນາະ ຈົນເພິ່ນໄດ້ບັນລຸເນາະ ຕັດສະຮູ້ໄດ້ເນາະ ກໍເລີຍວ່າພະຍານາກນີ້ກໍເລີຍວ່າຂໍຖວາຍຕົນເປັນຜູ້ອາລັກຂາອົງສົມເດັດພະສຳມາສຳພຸດທະເຈົ້າມາຕະຫຼອດເນາະ ບໍ່ໄດ້ຂາດເນາະ ຈົນເທົ່າຂອງປັດຈຸບັນເນາະ. ນີ້ຖືວ່າເປັນອັນໜຶ່ງທີ່ວ່າຂ້າພະເຈົ້າກໍໄດ້ອ່ານຈາກແຕ່ສະໄໝນ້ອຍໆພຸ້ນລະ ສະໄໝ 9 ປີ 10 ປີເນາະ ຂ້າພະເຈົ້າກໍໄດ້ອ່ານປະຫວັດຄວາມເປັນມາຂອງອົງສົມເດັດພະສຳມາສຳພຸດທະເຈົ້ານີ້ ພະເຈົ້າສິດທັດຖະເພິ່ນເກີດມາແນວໃດ ເພິ່ນເປັນແນວໃດຫັ້ນເນາະ. ແຕ່ວ່າມັນເລື່ອງລາວມັນຍາວເນາະ ຂ້າພະເຈົ້າຈຶ່ງຄ່ອຍວ່າຈະບໍ່ໄດ້ເລົ່າອີ່ຫຍັງໃຫ້ມັນຊັດເຈນເນາະ. ເພິ່ນກໍມີໄດໂນເສົາເນາະ ເພາະວ່າອັນນັ້ນນະຄອນຂອນແກ່ນເຮົານີ້ເປັນເຈົ້າຫຼັກອັນໜຶ່ງຂອງອັນນັ້ນໄດໂນເສົາ ເພາະວ່າອັນມັນມີອັນທາດຟອສຊິນເນາະ ຂອງໄດໂນເສົາຢູ່ທີ່ຈັງຫວັດຂອນແກ່ນເຮົານີ້ແຫຼະ. ຢູ່ບ່ອນໃດນະ ຂ້າພະເຈົ້າກໍບໍ່ຊາບເນາະ ເພິ່ນຈຶ່ງຄ່ອຍວ່າເອົາມາເປັນເອກະລັກເນາະ ຂອງຂອນແກ່ນເນາະ. ເອົາ ຂ້າພະເຈົ້າກໍຊິຍຸຕິຄລິບໄວ້ເທົ່ານີ້ເນາະ. ຂໍທ່ານຈົ່ງໂຊກດີ ໂຊກດີເບິດທຸກຜູ້ທຸກຄົນເດີ.